ค่ะ
โยคะนี่ส่วนใหญ่จะเป็นในแง่ของ preventive นะฮะเน้นเรื่องคือการรักษาโรคที่ดีที่สุดคือการทำให้ไม่มีโรคเกิดขึ้น
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราเป็นโรคเกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันจะรักษาให้เหมือนเดิมได้ยากโดยเฉพาะคนสูงอายุนะฮะ
อืม ค่ะ
อย่างถ้าคนอายุน้อยๆเนี่ยก็ยังกลับฟื้นคืนมาได้เร็วนะฮะคนสูงอายุนี่ถ้ามาฝึกเนี่ยมันจะ ฟื้นได้บางส่วนนะครับหมายว่าโรคพวกนี้เนี่ยส่วนหนึ่งคืออายุมันก็ทำให้ร่างกายเราเนี่ย เสื่อมโทรมลงไปตามวัยนะฮะ
ค่ะมีข้อห้ามไหมคะสำหรับบางคนที่ไม่สามารถทำโยคะแบบนี้ได้ อย่างเช่นแบบเป็นโรคบางโรคแล้วไม่เหมาะที่จะฝึกโยคะเลย
ก็มีนะฮะก็คือคนที่มีโรค ทางกายอย่างอื่นนะฮะ ซึ่งเวลาเขาเคลื่อนไหวมากๆแล้วเนี่ยมันจะทำให้กระทบต่อโรคของเขา เช่นบางคนเป็นโรคหัวใจเส้นเลือดหัวใจตีบอย่างเงี้ยนะฮะถ้าเขาเคลื่อนไหวมากยังไม่ได้รักษาเนี่ยแล้วก็มาทำ หรือบางคนเนี่ยเป็นโรคเกี่ยวกับการเต้นหัวใจผิดปกติ พวกนี้ก็จะทำให้การออกกำลังกายเนี่ยไปกระตุ้นให้โรคของเขาเนี่ยเป็นมากขึ้น เพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำเนี่ยเราควรจะตรวจร่างกายหรือว่าสอบซักประวัติให้ดีว่าเขามีโรคอะไรบ้างนะฮะ เพราะว่าเราพบว่าคนไข้ที่มาฝึกหรือว่ามาบำบัดหรือว่ามาเข้าคอร์สเนี่ยนะฮะบางคนเนี่ยไม่ได้บอกกับเราว่าเขาเป็นโรคอะไรแต่พอฝึกไปแล้วเนี่ยเขาก็เกิดอาการแน่นหายใจไม่ออกอะไรเงี้ยหรือว่าหน้ามืดไปเลยหรือบางคนไม่เคยออกกำลังกายเลยพอทำไปสักพักหนึ่งเขาก็ล้มลงไปเลยอะไรเงี้ยนะอย่างนี้ก็เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะแล้วการบำบัดนะคะด้วยการรักษาด้วยโยคะนี้ นะคะก็เท่าที่ดูมาได้ผลมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ก็อย่างรายงานในต่างประเทศนะฮะบางรายงานก็ว่าการทำโยคะบำบัดเนี่ยจะช่วยให้อาการปวดต่างๆเนี่ยหายได้ประมาณ 50-70%
ค่ะ
นะแล้วใช้ยาน้อยลงนะฮะใช้ยาน้อยลงคนที่เป็นน้อยๆก็หายเลยไม่นั่นเลยแต่หมายความว่าเราต้องทำทุกวันให้เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของเรานะครับ เวลาที่เราพูดถึงโยคะเนี่ยนะฮะให้เรานึกว่ามันครอบคลุมในเรื่องของอาหารด้วย คือว่าคนที่เป็นโรคปวดหลังส่วนหนึ่งเนี่ยเขาจะมีน้ำหนักเกินมาตรฐาน นะฮะเพราะฉะนั้นการควบคุมอาหารเนี่ยนะอย่างเราเป็นคนไทยเนี่ยอย่างพวกอินเดียนี่ก็ใช้อาหารมังสวิรัติใช่ไหมฮะหนักไปทางไอ้ผักผลไม้นะฮะพวกธัญพืชต่างๆแล้ว อย่างของเราเนี่ยเราใช้อาหารไทยนะฮะอาหารไทยจำพวกผักพืชผักผลไม้เช่นแกงเลียงแกงส้มผักต้มจิ้มน้ำพริกน้ำพริกปลาทูเนี่ยก็จะเป็นอาหารประเภทผักกับปลานะฮะ แล้วเราก็ทานอาหารที่มีแคลเซียมมากหน่อย นะฮะอาหารแคลเซียมก็กะปิเนี่ยนะฮะกะปินี่ก็ทำมาจากปลาใช่ไหมฮะปลาตัวเล็กๆที่มีกระดูกที่เขาใส่เป็นถุงขายนะฮะหรือว่ากุ้งทอดเป็นแพพวกนี้จะมีแคลเซียมมากผักสีเขียวนะฮะ แล้วหลีกเลี่ยงนะฮะอาหารที่เป็นไขมันนะฮะอาหารน้ำตาลและแป้งนะฮะพวกนี้ก็จะต้องหลีกเลี่ยงโดยเฉพาะคนที่เป็นโรคนะฮะพวกเกลือนะ น้ำปลาอะไรเค็มๆเนี่ยอาหารเค็มนี่ก็ต้องหลีกเลี่ยงนะฮะ อาหารไขมันอาหารเค็มอาหารแป้งและน้ำตาลนะต้องทานให้พอเหมาะ คือเวลาเราพูดโยคะเนี่ยเขาจะมีเรื่องอาหารเข้ามาด้วยอันนี้เราก็ต้องศึกษาแล้วมาใช้นะฮะ แล้วอีกประเด็นหนึ่งสุดท้ายคือเรื่องจิตใจเนี่ยเราจะต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ด้วยนะฮะ ในคนไข้ที่เป็นเรื้อรังเนี่ย เราจะต้องมีการ ช่วยเหลือทางจิตใจนะมี emotional support มีการให้การบำบัดโดยใช้วิธีการทำสมาธิหรือการใช้ relaxation technique การผ่อนคลายนะฮะมันก็จะทำให้การบำบัดเนี่ยเป็นองค์รวมคือว่ามีหลายด้านทั้งกายทั้งจิตอะไรเงี้ยนะฮะ
อืมค่ะ อย่างนี้เรื่องของการบำบัดรักษาด้วยโยคะเนี่ยนะคะให้ผลแตกต่างจากการรักษาด้วยวิธีธรรมดาไหมคะเมื่อสักครู่นี้บอกว่าการถ้าเกิดว่าเรื้อรังเนี่ยแล้วก็รักษาผสมผสานได้ด้วยเนี่ยก็จะยิ่งดีนะคะแต่ถ้าเกิดว่าในแง่ของคนที่เป็นน้อยๆนั่นหมายความว่าก็ต้องรักษาด้วยวิธีการทานยาพอแล้วแล้วคะถ้ามาเลือกว่ารักษาด้วยวิธีการเล่นโยคะ
ครับ
ไม่ได้เหรอคะ
ก็ได้นะฮะคือก็ทำให้ดีขึ้นนะฮะอย่างว่าคนที่เป็นน้อยเนี่ยเราทานยาเนี่ยมันก็หายแล้วคือว่าคนทั่วๆไปที่เขามีสาเหตุที่ไม่สลับซับซ้อนมากนะฮะพวกนี้ก็ทานยาพวกนี้ก็หายนะฮะแต่ว่า อย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังว่าคนไข้ส่วนใหญ่ 80% เนี่ยจะหายด้วยการรับประทานยาแล้วก็ทำกายภาพบำบัดอะไรเล็กน้อยก็หายแล้วนะฮะไม่ใช่ปัญหาของเขา ปัญหาของคนที่ปวดหลังคือพวกที่เป็นเรื้อรังแล้วเป็นไม่หาย ไปรักษาผ่านการรักษาโดยใช้ยามานานๆกินยาแก้ปวด ฉีดยาสเตียรอยด์บ้างอะไรบ้างเป็นยาเฉพาะที่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะว่าคนไข้เหล่านี้เนี่ยจะต้องการการบำบัดที่มากกว่า การใช้ยาใช่ไหมฮะ อันนี้จะได้ประโยชน์แต่หมายความว่าคนทั่วๆไปนี่ก็ได้ประโยชน์คือใช้โยคะก็จะได้ประโยชน์
ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะแล้วบำบัดแค่ไหนอะคะถึงจะหายต้องบำบัดนานไหมคะ
โดยทั่วไปจากรายงานของต่างประเทศเนี่ยนะฮะประมาณ12สัปดาห์ 6-12 สัปดาห์อาการก็จะดีขึ้นนะฮะ แล้วก็ถ้าให้ได้ผลจริงๆก็ประมาณ 3-4 เดือน คือเราจะต้องเข้าใจว่าการบำบัดแบบโยคะเนี่ยมันไม่เหมือนกับการกินยานะฮะมันจะต้องเป็นค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ เพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยมันบำบัดด้วยตัวของมันเองนะฮะเขาเรียกว่า enhanced self healing ability คือว่าทำให้ร่างกายของเราเนี่ย มันมีความสามารถที่จะแก้ไขความไม่สมดุลนะฮะแต่เราจะต้องจัดให้ มีปัจจัยต่างๆเนี่ยให้เกิดความสมดุลเช่นเรื่องอาหารการออกกำลังกายสภาพจิตใจเนี่ยต้องปรับใหม่เราเรียกว่า
ค่ะ
lifestyle modification นะฮะ อันนี้ก็เป็น
ค่ะแล้วอีก
แนวทางการรักษาใหม่นะในวงการแพทย์นะโดยเฉพาะในโรงพยาบาลใหญ่ๆในมหาลัยใหญ่ๆเช่นมหาลัยฮาร์วาร์ดนะฮะมหาลัยสแตนฟอร์ดนะฮะมหาลัย วิสคอนซินนะฮะพวกนี้จะมีโปรแกรมแบบนี้ทั้งนั้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะแล้วอย่างนี้รักษาแล้วตกลงจะหายขาดเลยไหมคะ อาการนี้
ส่วนใหญ่นะฮะคนไข้ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าทำตามที่เราแนะนำเนี่ยจะหายขาดได้นะครับภายในเวลา 3-4 เดือนนะฮะแต่มีคนไข้จะจำนวนไม่น้อยอาจจะสักครึ่งหนึ่งนะฮะ อาจจะกลับเป็นใหม่ได้เพราะว่าคนไข้ส่วนใหญ่เวลาหายแล้วเนี่ยเขาจะเลิกฝึกเพราะว่าการฝึกพวกนี้เนี่ยมันจะต้องใช้ความสม่ำเสมอความภาคเพียรแล้วก็ ความตั้งใจที่ดีนะฮะแต่นี้ถ้าคนไข้ทำแล้วหายเนี่ยเขาก็จะรู้สึกสบายแล้วก็จะกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมคือทำงานมากนะฮะนั่งนานๆแล้วก็ละเลยเรื่องอาหารพวกนี้ก็จะกลับมาเป็นใหม่แต่ถ้าเขามาฝึกก็จะได้ผลดีเหมือนเดิมนะผมก็มีคนไข้ จำนวนมากเลยเนี่ยที่เวลาฝึกหายแล้วเนี่ยก็ไม่ฝึกอีกแล้วนะฮะพอเป็นใหม่ก็มาฝึกใหม่นะฮะจะเป็นลักษณะแบบนั้น
ค่ะแสดงว่าอย่างนี้ก็ต้องฝึกอย่างสม่ำเสมอแม้ว่าจะหายไปแล้วก็ยังต้องใช้โยคะอยู่
ครับก็โยคะนี่ก็เป็นวิถีชีวิตนะฮะเป็นเขาเรียกไลฟ์สไตล์นะฮะอย่างที่เราพูดถึงว่าโรคพวกนี้เนี่ยมันส่วนหนึ่งมันเกิดจากความผิดปกติของการดำเนินชีวิตนะฮะหรือว่าไลฟ์สไตล์ เช่นการที่นั่งนานๆทำงานจำนวนยาวนานมากนะฮะ หรือว่าเรากินอาหารไขมันมากน้ำหนักเราเกินไป เรื่องของน้ำหนักเรื่องของการสูบบุหรี่นี่ก็มีความเกี่ยวพันกันงานวิจัยพบว่ามีความเกี่ยวพันกับเรื่องของปวดหลังนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้เดี๋ยวไปพักกันสักครู่กันละกันนะคะเดี๋ยวมีคำถามอะไรก็ฝากไว้ได้ที่ 026294433 นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าก็จะมีสาธิตให้ดูด้วยนะคะ
ครับ
แบบดูกันแบบเคลื่อนไหวเลยค่ะสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะลองฝึกบ้างนะคะก็เดี๋ยวเตรียมเสื้อผ้าที่เหมาะสมนะคะใส่สบายๆต้องเหมาะสำหรับการเล่นโยคะใช่ไหมคะ
ครับก็ควรจะให้เป็นผ้ายืดอาจจะดีนะฮะกางเกงเสื้อยืดอะไรเงี้ยนะฮะชุดวอร์มชุดนอนอะไรเงี้ยก็ได้นะ
นะคะให้เวลาไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันสักนิดนึงนะคะเดี๋ยวมาฝึกพร้อมๆกันค่ะตอนนี้ไปพักกันสักครู่ค่ะ
ฮะ
ค่ะคุณผู้ชมคะกลับเข้าสู่ Hotline Manager กันนะคะเราก็ยังกำลังอยู่กับเรื่องของสาระสุขภาพกันเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมคะเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาการปวดหลังด้วยโยคะเมื่อสักครู่นี้ให้เวลาคุณผู้ชมแล้วบอกว่าใครที่อยากจะฝึกนะคะโยคะเพื่อที่จะแก้อาการปวดหลังเดี๋ยวเรามาดูภาพพร้อมๆกันนะคะให้ใส่เสื้อผ้าที่สบายๆก็แล้วกันนะคะค่ะถามเพิ่มนิดนึงบอกว่าก่อนที่เราจะฝึกโยคะอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอเราก็ต้องมีข้อห้ามว่าต้องหลังที่ทานอาหารมากี่ชั่วโมงแล้วหรือเปล่าห้ามดื่มน้ำหรือเปล่าต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็ส่วนใหญ่นะฮะเราควรจะฝึกตอนที่ท้องว่างนะฮะก่อนอาหารหรือว่าหลังรับทานอาหารสัก2 หรือ 3 ชั่วโมงเพราะว่าถ้าเราไปฝึกตอนท้องอิ่มนะฮะมันอาจจะมีอาการหน้ามืดคลื่นไส้อาเจียนได้นะครับ อาจจะต้องมีใส่เสื้อผ้าให้หลวมๆนะฮะ ห้องที่ใช้ฝึกเนี่ยจะต้องมีการถ่ายเทอากาศที่ดีเป็นห้องปรับอากาศอย่างนี้ก็ได้นะฮะหรือว่า พื้นนะพื้นควรจะเป็นพื้นที่แข็งนะฮะเพราะว่าเราจะต้องใช้พื้นเนี่ยเป็นตัวยัน เราใช้ปูผ้านะฮะให้หนาพอสมควรเพื่อกันการกดทับนะฮะ พวกสายสร้อยนาฬิกาแว่นตานี่พวกนี้จะต้องเอาออกเพราะไม่งั้นจะเกิดการกดทับตามตัวแล้วมันจะเป็นรอยเป็นบัดได้นะฮะ
ค่ะหลังทานอาหารแล้วได้ไหมคะสักหลังไปแล้วสัก2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงอย่างนี้ได้ไหมคะ
ครับ ได้ฮะให้มีอาหารย่อยไปก่อนนะฮะ
อ๋อให้ไม่รู้สึกอิ่มนะคะแล้วอย่างนี้
ครับไม่งั้นจะแน่
ค่ะ
นท้องนะฮะแล้วก็อึดอัดนะฮะ
อ๋อแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเกิดจะเริ่มทำการฝึกถ้าเกิดคุณผู้ชมอยู่ทางบ้านอยากจะทำตามอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
คุณหมอมีข้อแนะนำไหมคะว่าอย่างแบบ เดี๋ยวเราจะคุยไปด้วยนะคะว่าท่าไหนที่แบบมันยากอ่ะก็อาจจะยังไม่ต้องทำ
อ่า ครับ ก็คงที่จะแสดงให้นี่ก็จะเป็นท่าง่ายๆไม่ยากเกินไปนะฮะ
อ๋อง่ายๆอยู่ทำได้
ฮะก็คือทำได้แต่ว่าในที่เราให้ดูเนี่ยมันอาจจะเร็วไปนิดนึง
อ๋อ
จริงๆถ้าจะเป็น ประเภทที่เรา จะเป็นไกด์นะฮะที่จะให้เราทำตามเนี่ยอาจจะต้องใช้ speed ที่ช้าหน่อยนะครับ
ค่ะ
ทีนี้อันนี้เราก็ทำเพื่อเป็นการเรียนรู้นะฮะแต่ว่าใครก็จะทำตามไปด้วยก็ได้แต่ว่าอาจจะไม่ต้องเร็วมากนะฮะ
ค่ะ ค่ะนะคะเดี๋ยวก็ลองดูกันละกันแต่ว่าถ้าเกิดว่ายังไงถ้าทำไม่ทันเดี๋ยวตอนจบรายการเรามาบอกนะคะว่าไปฝึกเพิ่มเติมกันละกันนะคะไปฝึกกับผู้เชี่ยวชาญเขายิ่งดีค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะนะคะ
ครับ ครับ
จะมีการ ภาพสาธิตนะคะการโยคะแก้การปวดหลังให้ชมด้วยนะคะ มีกี่ท่าคะนี่ท่าแรกๆใช่ไหมคะ
ท่าแรกๆนะฮะก็เป็นท่าที่เรา เขย่งเท้าขึ้นนะฮะแล้วก็ยกแขนขึ้นเพื่อให้ มี การทรงตัวที่ดีนะฮะ ทำให้มีการยืดหยุ่นเป็นท่าเตรียมความพร้อมนะฮะ ท่านี้ก็เป็นท่าธรรมดาที่ ง่ายๆนะฮะซึ่งใครๆก็ทำได้ ความจริงกายบริหารทั่วไปเนี่ยก็มี ต้นแบบมาจากโยคะนะครับ แต่ว่าโยคะนี่เราจะทำอาจจะทำช้าลงไปหน่อยนะฮะแต่ว่าในเบื้องต้นเนี่ยเราจะทำ เร็วนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะแต่ ถ้าทำชำนาญมากขึ้นเรื่อยๆก็ให้ช้าให้ค้างอยู่ประมาณ10วินาทีถึง30วินาทีเพื่อให้มีความยืดหยุ่นนะฮะ อย่างท่านี้ก็เป็นท่าก้มตัวมาข้างหน้านะหรือ forward bending เนี่ยเพื่อจะให้เป็นการบริหารกล้ามเนื้อ ไขสันหลังนะฮะ ทำให้มีความยืดหยุ่นได้ดีนะฮะ สำหรับคนที่ฝึกใหม่ๆเนี่ยให้ก้มแต่เล็กน้อยนะอันนี้ก็หันแอนไปข้างหลังนะฮะ ในคนที่ฝึกใหม่เนี่ยเราจะไม่ต้องก้มมากจนเกินไปนะเพราะมันจะเริ่มมีอาการเจ็บพอเราเจ็บแล้วให้เราหยุดแค่นั้นนะฮะ พอเราฝึกหลายๆวันเข้าเนี่ยไอ้ความยืดหยุ่นดีขึ้นเนี่ยอาการเจ็บเนี่ยจะน้อยลงแล้วก็เราจะก้มได้มากขึ้นเรื่อยๆคือในการฝึกโยคะจะต้องเตือนไว้นิดนึงว่าอย่ารีบร้อนนะฮะ คือบางท่านเห็นท่าที่เขาทำผู้ชำนาญทำได้มากเนี่ยก็จะพยายามทำให้ได้อย่างนั้นนะอันนี้ก็เป็น
ค่ะ
อาจจะเกิดการบาดเจ็บได้นะฮะแต่ละคนเนี่ย จะมีความสามารถหรือว่าสภาพร่างกายจะไม่เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นในการ ฝึก โยคะเนี่ยให้ดูสภาพร่างกายของเราว่าเราก้มได้แค่ไหนเอาเท่านั้นก่อนเพราะว่าเราจะต้องฝึกไปอีกนานนะฮะ โยคะนี่ก็เป็นการบริหารร่างกายซึ่ง เราจะใช้เป็นเครื่องมือในการดำเนินชีวิตของเราด้วยคือว่าเราจะทำตลอดชีวิตไป เพื่อป้องกันไม่ให้เราเป็นโรคนะฮะเวลานี้เราก็เป็นโรคที่ร้ายแรงคือโรคของเส้นเลือดหัวใจตีบโรคมะเร็งนะฮะโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงนะ โรคเหล่านี้เนี่ยถ้าเราฝึกไปทุกๆวันเนี่ยมันก็จะป้องกันได้นะฮะ